Hey, what happened?
Everybody put your hands in the air.
กิจกรรม 9.4 น้ำเกิดการยกตัว หรือจมตัวได้อย่างไร จุดประสงค์ อธิบายการยกตัว และจมตัวของน้ำโดยใช้แบบจำลอง อุปกรณ์ 1 กล่อง หรือแก้วสี่เหลี่ยมใส 2 น้ำสีผสมอาหาร 3 ไซริงสีน้ำ 5 หลอดแบบงอได้ วิธีทำกิจกรรม 1 ใส่น้ำลงในกล่องใสจนเกือบเต็ม 2 ใช้ไซริงหยดสีผสมอาหารจุ่มปลายไซริงหยดลงไปที่พื้นกล่องจากนั้นก็ค่อยๆบีบสีผสมอาหารให้จมอยู่ที่พื้นกล่อง 3 วางหลอดดูดน้ำโดยให้หลอดเกือบขนานกับผิวน้ำจากนั้นเป่าลมอย่างต่อเนื่องสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น จะสังเกตได้ว่าน้ำสีจะยกตัวขึ้นจนถึงผิวน้ำจากนั้นน้ำสีจะแยกตัวออกจากกัน โดยน้ำสีส่วนใหญ่จะเคลื่อนที่ตามกระแสลม และชนกับขอบกล่องจากนั้นจึงจมตัวลงด้านล่างส่วนน้ำที่ถูกกระแสลมพัดออกไปน้ำที่อยู่ด้านล่าง ก็จะยกตัวขึ้นมาแทนที่ ทิศทางของลมพัดในแนวที่ขนานกับขอบทวีป จะทำให้น้ำไหลเข้าหาขอบทวีป หรือออกจากทวีป โดยบริเวณที่น้ำไหลออกจากขอบทวีปจะมีน้ำที่อยู่ด้านล่างยกตัวแทนขึ้นมาเกิดเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าน้ำผุดส่วนบริเวณที่น้ำไหลเข้าหาขอบทวีปจะเกิดการจมตัวของน้ำลงสู่ด้านล่าง เกิดเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าน้ำจม จะทำโดย นาย Thanisornmanop นายวรวุฒิ กุลจันทร์นางสาวสิริเพ็ญแสงบุญนางสาวนริศรางามล้วนนางสาวสิรินชพรหมสวัสดิ์นางสาวสุจันจิราวยโรจน์